ในโลกนี้อยู่อย่างฉลาดอย่างเดียวไม่พอต้อง เฉลียว เคยฟังนิทานเรื่องนายเฉลียวกับนายฉลาดไหม
ไม่เคย
เอ๊ะทำไมหูตา ลองฟังดูไหม นายฉลาดกับนายเฉลียวนี่สองคนเพื่อนกันก็เรียนอยู่บ้านใกล้กัน บ้านไปเรียนในสำนักตักกศิลาด้วยกัน ปรากฏว่าเรียนไปเรียนมาเรียนกินนอนอยู่ประจำก็คิดถึงบ้านก็เลยชวนกันเดินทางมาเยี่ยมบ้าน พอชวนกันเดินทางมาเยี่ยมบ้านขณะที่เดินมานั้นฝนเพิ่งหยุดตกใหม่ๆก็มีรอยเท้าสัตว์ใหญ่ๆเดินผ่านล่วงหน้าไป ไอ้นายฉลาดก็ก้มลงไปดูก่อน แล้วก็ถามว่าเฮ้ยเฉลียว รอยเท้าอะไร ฉลาดก็บอกเฉลียวว่าเฮ้ยกูว่ารอยเท้าช้างแน่ๆเลย เฉลียวก็ก้มลงไปดูบ้างแล้วก็สังเกตรอบๆมันช่างสังเกตสังกาพิจารณารอบๆข้างๆดีมากเลย แล้วมันก็ตอบ ทันทีว่าเอ้ยฉลาด รอยเท้าช้างจริงๆอย่างที่แกว่าแล้วช้างตัวนี้กูรู้เลยว่าตามันบอดข้างดีข้าง แล้วพอเดินมาอีกพักนึงมาเจอช้างตาบอดข้างดีข้างจริงๆด้วย ไอ้นายฉลาดเลยชักหงุดหงิดโมโหนิดๆรู้ไหมว่ามันโมโหใคร เฉลียวไม่ได้ทำอะไรให้นี่
ฉลาด
โอ้ช้าง
ฉลาด
โอ้ โมโหตัวเองไม่เคยพบเป็นคนพันนี้ มันโมโหอาจารย์ หาว่าอาจารย์ต้องลำเอียงสอนลูกศิษย์ไม่เท่ากันรักลูกศิษย์ไม่เท่ากันคงแอบสอนนายเฉลียวมากกว่ามันแน่ๆเลย มันก็คิดในใจว่าถ้าไปเยี่ยมบ้านเสร็จแล้วนี่จะต้องกลับไปต่อว่าอาจารย์ในฐานะสอนลำเอียงรักลูกศิษย์ไม่เท่ากัน พอดีเดินมาอีกนิดนึงก็มาเจอแอ่งน้ำแฉะๆไอ้นายฉลาดก็ก้มลงดูก่อนพอก้มลงดูแล้วมันก็บอกเฮ้ยเฉลียว นี่มันน้ำปัสสาวะผู้หญิงนี่หว่า ปรากฏว่าไอ้นายเฉลียวก็ก้มดูบ้างพอสังเกตรอบๆทั่วๆดีแล้วมันก็บอกใช่จริงๆเว้ย เป็นน้ำปัสสาวะผู้หญิงแน่ๆแต่ว่าผู้หญิงคนนี้กูรู้เลยนะว่าแกท้องแก่มากด้วย แล้วพอเดินมาอีกพักก็มาเจอผู้หญิงท้องแก่จริงๆด้วย ไอ้นายฉลาดเลยยิ่งโมโหหนักขึ้นอีกมันโมโหอาจารย์ หาว่าอาจารย์นี่ต้องลำเอียงรักลูกศิษย์ไม่เท่ากันแน่นอน ปรากฏว่า พอเดินทางมาเยี่ยมบ้านได้2 วันมันกลับมาถึงสำนักมันก็ ปรีเข้าไปหาใครเลย ไปถึงก็ต่อว่าต่อขานบอกอาจารย์ทำไมลำเอียงทำไมอาจารย์รักลูกศิษย์ไม่เท่ากันอาจารย์ทำไมแอบสอนนายเฉลียวมากกว่ามันแน่ๆเลยนายเฉลียวนี่ถึงได้รู้อะไรเกินกว่าที่มันรู้ ปรากฏว่าอาจารย์ไอ้นายฉลาดไปต่อว่าอาจารย์ อาจารย์ก็บอกไม่เป็นอย่างนั้นหรอกฉันน่ะรักลูกศิษย์เท่ากันสอนสั่งเหมือนกันไม่เคยแอบสอนใครมากน้อยกว่ากัน ถ้าเธอไม่เชื่อใจแล้วก็วันนี้ฉันขอสั่งดูหน่อย ลองสั่งดูเดี๋ยวนี้แหละทั้งสองคนนี่แหละ ว่าพรุ่งนี้ให้ไปตักน้ำใส่หม้อดินมาคนละหม้อให้เต็มแปะเลยนะ พอรุ่งเช้าไอ้สองคนเนี่ยมันก็ตักน้ำใส่หม้อดินแบกมาถึงที่สำนักอาจารย์ พอเปิดดูปั๊บหม้อของนายเฉลียวนี่เต็มแปะเลย แต่ของนายฉลาดพร่องไปหน่อย อาจารย์ก็ถามว่าฉลาดทำไมน้ำไม่เต็ม ผมตักเต็มนะครับแต่ไม่รู้มันยุบไปได้ไง อาจารย์ก็ถามเฉลียวทำไม น้ำเธอเต็มอ่ะ อาจารย์ครับผมสังเกตดูหม้อดินไม่เหมือนหม้อสแตนเลส หม้อสแตนเลสแห้งยังไงใส่น้ำก็ไม่ดูดซึมแต่หม้อดินแห้งๆใส่น้ำมักจะดูดซึมผมเลยเอาหม้อดินของผมแช่น้ำไว้ทั้งคืนเลยให้มันดูดให้อิ่ม พอรุ่งเช้าใส่น้ำมาของผมก็เต็มผมก็ ไม่ได้ ยุบไม่ได้พร่องไปอย่างนี้แหละครับ อาจารย์ก็ถามว่าฉลาด เธอทำไมไม่ทำบ้าง ผมนึกว่าใส่เช้าก็ทันเลยไม่ได้แช่เหมือนมัน อาจารย์ก็บอกว่าแล้วไอ้ตอนฉันสั่งเหมือนกันไหมเหมือนกัน เพราะนั้นเธอจะมาโทษว่าฉัน สั่งรักลำเอียงอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้หรอกมันอยู่ที่เธอไม่ค่อยสังเกตสังกาไม่ค่อยพิจารณาไม่รอบคอบ เธอจึงมีชีวิตที่ฉลาดสู้เฉลียวเขาไม่ได้ นะเอาตอนนี้เราลองมาตั้งข้อสังเกตดูนิดไหม ว่าไอ้ในเฉลียวเนี่ยมันสังเกตอะไรถึงได้รู้ว่าช้างตัวนั้นตาบอดข้างดีข้าง ตอนนี้มันสังเกตอะไรถึงได้รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นท้องแก่ที่ปัสสาวะน้ำแฉะๆที่เห็น